อันนี้น่าจะส้มหมูตามเบิ่งนะ
ชิ้นหมาปู
ได้หมูป่าละ
นี่
เพิ่นนี่หมานขนาดใด
โทษแล้วก็มีได้ลงมา เออกินมาแล้วเนาะ โทษเจาะอีก
ป้าส้มหมู
ไม่ได้มาเลย
คักเลย ทางในพานสุเพิ่นก็มี4คน ซุมเฮาก็3ผู้ดีรวมทั้งหมด7นะมาโฮมทีมกับซุมเพิ่นนะ
อันนี้ชิ้นนี้แหละ
โอ้น้ำลายเติบเนี่ย
เจ้าเลย
ไม่มีเฮ้อจ้า
นี่ลายนะ
เอาโหยกว้างอยู่เนาะ นะแสกตาเห็น คือคอยเป็นผู้แนมนะ แต่ทีมงานเป็นผู้ทางแล้ว ทางแล้วเยอะยังนางพี่น้อง ติงเลยติงเลย เห็นติงเลย กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่กำลังติดตามหรือว่ารับชมรับเบิ่งคลิปของบ่าวเพชร แสนสนะมื้อนี้ก็สิได้เดินทางขึ้นป่าคือเก่าได้กลับไปกับทีมงานเดินทางมาแต่บ้านก็มีอยู่3คนมีบ่าวทองและก็ บ่าวคอนวัน มื้อนี้นี่สิมาโฮมทีมกับ ทีมนายพรานใหญ่ทุกคนเลยประมาณจักคนเฮาก็ยังมีรู้จักได้คือเฮาก็มา โฮมงานนำสุเพิ่นเป็นเที่ยวที่2คือแต่ปีก่อนนี่นะ ปีก่อนนี้ก็ขึ้นย่ำแรงก็ได้อยู่เนอะกับพี่น้องแต่ก็ไม่ค่อยหมานเลยนะ เดี๋ยวปีนี้ขึ้นย่ำฝนลองเบิ่งบางที่อาจจะหมานแต่ก่อนมาฮอดซุมเพิ่น ฮ้องขึ้นกินข้าวอยู่เฮิรนพุ่นนะเดี๋ยวขึ้นเบิ่งนำเดียวว่า สิได้ มีเพื่อเหลือปั้นทุนนะ ก่อนจะไปมาตูดก่อนบ่
สบายดีกินซีนก่อนยังไป
กินซีนก่อนเนาะ
กินซีนก่อน
โอ้เฮิรนในผ่านเพิ่นนี่ปีนี้ก็ลงไปหลายโตได้หมูก็ได้ นี่ข้างใหม่ๆเนี่ย คือหาก็ได้ปีนี้แหละนี่นะ คือปีกายนี่ค่อยถ่ายนี่กับข้างเก่านี้นี่ อันนี้ข้างใหม่ เพิ่นเก็บไว้เบิ่งนะ อันนี้น่าจะส้มหมูตามเบิ่งนะ โอ้ทางบะคอนเพิ่น กินข้าวละ
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ได้อาหารดีวะนี่นะพี่แล้วนี่ซิงโง่บ่
ไปหากินแล้วก่อน ชิ้นหมาปู
ได้หมูป่าละ เลยมาอันซำนั้นบ่ ได้กินหมูป่าไปแต่บ้านเลยเนาะ
เอาลงมาคืนนึง
ลงมาเมื่อคืนนี้
เป็นกินไปโซบะ
แล้วมีส้มผักอีก ส้มผักเลย
ส้มหมู
<laughs> ว่าไปเรื่อยๆ <laughs> ส้มหมูพี่น้องเอ้ย
อันนี้บ่ว่าทำนะ
ห่อใหญ่ขนาดเลย
เ
พี่เดินน้ำมั่ม
ออ
โซเล่เดียวพี่เลิฟบาคอน เว้าเรื่องพี่เลิฟมีตู้เย็น
ไปสีข้าวกับโทษอีก
ไม่พลาดจะได้ตู้เย็น
มีในพานนะจะได้ตู้เย็น บาดอันได้ซีดมาเวลาเอาไว้เนี้ยมีอันเซอร์เนาะส่วนหลายละต้มไว้เอ็ดสุกไว้ละบางทีมันกะเน่ากินไม่ทันบูด
นี่เธอ
นี่สมพี่น้อง
โทษแล้วก็ไปพัก
สมาร์ทออนต้อนอยู่
ไปสีข้าวแล้วก็โทษ
เพิ่นนี่หมานขนาดใด
โทษแล้วก็มีได้ล่มมา เป็นมาแล้วเนาะว่ะ โทษเจาะอีก
ป้าสมหมู
ไม่ได้มาเลย
คักเลย
แล้วไปแล้วพลนะโต
อ้าวคนคือเด้แล้วลูกจะไป
คนก็เข้าอินเตอร์น้อง
อืมอะไร ผักห่าง
มาอยู่เพิ่มมาเพิ่มเนาะ
พบเพื่อว่าขึ้นนี่พบบ่เพชร
เออ
บ่เห็นบ่เพชรบ่
เห็นไหม
มีเห็นบ่วันอ้าว
เพิ่นถามหาประตู
เขาไม่ได้ไปทางเรือ คำโทษเจ้า ว่ามาแล้วได้บ่นี้ ถามคืนนี่นะบ่วันนะบ่มากันเมฆให้บ้าง
มาอยู่หานนั้นมันบอก
เนื้อมาหารถไม่เห็นเอารถพอมา ไหนอยู่เห็นได้เรือลาท่าน
เอาทุกคนหลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มซุมเฮากะ พาเดี๋ยวทาทางในผ่านเพิ่นก่อนเพราะว่ามื้อนี้นี่อยู่บ้านนี่ มีคนเสพี่น้องเอ้ยคนเสแล้วก็ไปส่งสการ ก็เลย ทาอยู่เฮือนเพิ่นนี่เพราะว่าเฮากับยังมีรู้จักว่าเพิ่นละ ไปจักคนหรือว่าแนวเลอนะถ้าเบิ่งนำเดียวนะ ทางบ่ทองเพิ่น นอนแล้วได้ทางนั้นนะ เพิ่นสบายก็ดอก
เนาะ ขอก็นอนท่าอยู่นี่
เออก็เพิ่นนอนทาอยู่นี่เนาะ
เนาะ
เฮาก็ยังไม่ได้เดินทางออกได้นี่ก็2 โมงแล้ว สุเพิ่นก็หากก็ไปส่งสการมาทางในพานก็ได้ ทางบ่คอนก็ย่างมายังมีฮอดอยู่ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยมาแล่นในพานนี่อันนี้เลย หมานี่เฮ็ดน้ำแล่นน้ำมุง เฮ็ดหมดนะ2โตหมาในพาน หมา ดำกับหมาขาว ขาวของแท้อันนี้ ชน หมาค่อยเลี้ยงละอย่าเป็นสีขาวเลยเหมาะสีแบบเคิงๆหลายกว่า เป็ดก็สับลาบอยู่โอเคทุกคนวันนี้เฮากะสิได้เดินทางแล้วได้ แต่ยังมีรู้จักว่าทีมงานสิมีจะคนแต่ว่างนี่ก็มีแต่นายพรานเพิ่นผู้เดียวนะ แต่จากเรามีอีหรือบ่ก็ยังไม่รู้จักได้ คือสุเพิ่นนัดเดียวกันหลายคนอยู่แต่ เนื่องจากมีงานไป
โอ้
ส่งสการก็มีผู้เมาผู้อันนั้นก็เลยไม่ได้ไปนะ
อ๋อ เก้
บอกคอนไม่ได้ขับรถได้ ทางเส้นนี้ก็ ไม่ได้ไปปีนึงแล้วพี่น้องไง ไปแต่ปีกายนี้ตอนย่ำแรง ทางก็จักระยะละหงายสำเริง เดี๋ยวมาติดตามรับชมเบิ่งนำเดียวอีกเทื่อนึงนะ ทางคนเฮาก็ถือว่าครบนะทางนายพรานสุเพิ่นก็มี4คน ซุมเฮาก็3ผู้ดีรวมทั้งหมด7นะมาโฮมทีมกับซุมเพิ่นนะ พร้อมแล้วก็สิได้ลุยเลยบัดนี้นะ
ถุงพวกนี้
ส่งเจ้าก็ดีวะ มี นายพราน4ขาอีก 3-4 โตนะ
โอเค
<laughs>
ได้สองคนก็โอ้ย หวานจะมีน้ำ
ฮะ มีค่าเนาะไอ้ตะค่ามันได้ อ๋อตกเลิกเกือบได้อีกได้เอ้า ค่าอะไรค่าอะไร
นี่ทางเฮา
ซ้ำทางเฮาแล้วบัดนี้ ไป โอ้ยถูกมอกมันอยู่ซื่อ เนาะ
นี่ทางครับ
ทางก็ถือว่า พอไปพอมาอยู่แต่ก็
นับไปเนาะสมบัตินี้
ยังมีฮอดที่พักนะจุดหมายปลายทางก็ยังมีฮอด แต่ก็เริ่มจะค่ำแล้วได้ เริ่มจะมืดแล้ว ทางก็ถือว่าพ่อได้ยางอยู่ได้ <laughs> โอ้ทางกับบ่คอนก็ ยางตำลังพุ่นละ ได้สุกหลายรอบแล้วได้ เริ่มมืดแล้ว อ่ะทุกคน ซุมเฮาก็เดินทางมาถือว่าค่ำเฮิงเติบนะ ก็ยังมีฮอดที่พักอยู่ได้ยังมีฮอดจุดหมายปลายทางอันนี้ ลงหอมห้วยโดนใหญ่พี่น้องเอ้ยทางนี้ก็มีห้วยโดนคือเดียวได้ อีกฝั่งหนึ่งก็ยังมีห้วยโดนคือเก่า แต่ ทางในพานเพิ่นว่าลงไปนี้น่าจะได้หามลดความได้ เพราะว่าน้ำมันหลายเราจะไปฝั่งหนึ่ง น้ำหลายเติบเว้ย
มีหลายเลยเติบนึงเลย
ฮะ แกหลายเลย แกทรงไปเลย
อันนี้ชื่อแล้ว
โอ้น้ำลายตืบเนี่ย
เจ้าเลย
ไม่มีเฮ้อจ้า
ไม่ลายนะ
<laughs> เอาโหยกวางอยู่เนาะเอาสารถึงมาโลดอันนี้เนาะ โอ้ใส่สูตรนี้เราได้ไหม พิลึกทุกคนเลย โอ้ไฟกับไปที่ซาก ไฟกับดับเมดพอไฟ เพ่งข้อทุกคนเลย ก็หามรถนะ ผู้บคอนเพิ่น ลุงจูงใจ
สายลุยสายลุย
<laughs> ลุยแท้ลุยว่าโอ้ย เอาซุมเฮากะเดินทางมาฮอดที่พักแล้วนะ ฮอดกะมืดตึ๊บเลย ค่อนข้างจะดึกแดดเลย ระหว่างทางมา ทางในผ่าน เพิ่นไปจับกระปาดมานำทาง กระปาดแม่ทั้งหมด ทุกคน คือ เฮาออกมาการ เจอเห็ดนะ เจอเห็นซุมเฮา พีเอาแบบเป็นๆเลย ว่าสิกลางนางยังเอา เดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งน้ำเดียว เห็นก็อยู่เทิง แต่มันค่อนข้างยังมืดเห็น นี่เลิกกันเดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งอีกเทื่อนึง นะแสกตาเห็น คือคอยเป็นผู้แนมนะ แต่ทีมงานเป็นผู้ทางแล้ว เยอะยังนางพี่น้อง ติงเลยติงเลย เห็นทุกคนคือเมื่อคืนนี้เฮาไปการกะเจอเห็นนะเจอเห็นแต่ เอาไม่ได้อยู่หันประมาณ5 ชั่วโมง คือเฮาเยอะกลางนางแล้วก็จับแบบเป็นๆเลยนะ แต่กะพลาดนะมันโตนวิทนาง ก็เลยเมดแห้งพี่น้องเอ้ยก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งต่อเลยพอกลับมาถ่ายต่ออีกเทื่อนึงก็สิเป็นตอนเช้าๆนะทางทีมงานก็สุเพิ่นอ้อไปหมดแล้วละเหลืออยู่ผู้นึง ทางทีมงานในพาน โซนเขา บ่าวค้อนกับ บ่าวทองเพิ่นก็อ้อไปคือเดียวนะ คือแถวๆนี้นี่สุเพิ่นเฮ็ดตูบ ที่พักที่เช่านี่ถือว่า โอเคเลยทุกคนคือปะไว้เลยนะไม่ได้เอามือนะ คือซุมเฮานะปะไว้ล่ะมีคนมาเอาไปแต่นี่นะสบายนะ มีค่อยมีคนเอาไป เตาไฟก็ได้สบาย คือเมื่อคืนนี้ซุมเฮากะนอนอยู่นี่นะ นอนอู่พี่น้องเอ้ย คอยนอนอู่ตัวนี้บ่ทองนอนอู่ตัวนี้ ไม่ได้นอนรถไถได้ เดี๋ยวถ้าฟังเบิ่งฝนก่อนเข็นฝนเอิ้นกะอาจจะได้ออกไปหาของอยู่ของกินอีกเทื่อนึงนะ เอาทุกคน ฝนกะคือว่าค่อนข้างเยอะ ตกคอยลงนะแต่กะยังตกอยู่น้อยนึง คอยกะสิได้ ออกไป เบิ่ง นกเป่ากินมาให้ทุกคน คือ ทีมงานในพานเพิ่นว่าโคตรหลายเลยนกเป่ากินมาให้นะ แต่มื้อนี้ฝนตกมีฮู้จักว่ามันสิเฮาหรือมีเฮาได้เดี๋ยวไปลุ้นติดตามรับชมเบิ่งนำเดียว คือการเมื่อคืนนี้สุเพิ่นกะสี เบาะต้นไม้ให้เฮือเลยแล้ว แต่คอยกะจักละจื้อมีจื้อได้เพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืน คือเมื่อคืนนี่ก็โอ้ยน่าเสียดายทุกคนนะ เจอเห็นแต่ก็ไม่ได้เห็นนะ เห็นว่าเสื้อคอยนี่ คอยเยอะอัน เป่าคือมันตกไปแล้ว <laughs> แต่ทางในพานเพิ่นจะเอาเห็นเป็นพี่น้องเอ้ย ก็เลยพี่เอาเนี้ยได้น้อยนึง กับผิดพลาด วางแผนผิดเมื่อคืนเนี่ยนะ มันก็เลยโตนแล้วค่อยกับมดแห้งท้ายพร้อม มันแห้งท้ายเขาก็เลย <laughs> มาแล้วกัดนอนพี่น้องเอ้ยมาฮอดกะ4 โมงเช้าละ4 โมงนอนน้อยเดียวนะ กะแจ้งลงมาว่าสิไปหาลัดเช้าฝนตกคือว้าวแหละก็เลยออกไปนี่ก็น่าจะ ว่าสายกับมีท่านสายไปเลยเนาะไปเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งน้ำเดียว ว่าสิมานหรือบ่เขตนี้ก็ได้ นกกระตงโคกอยู่หันทุกคน ตกเรียบร้อยนะ เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งก่อน น่าจะตกแถวๆนี้แหละทุกคนนะ ตัวแรกนะ เดี๋ยวลุ้นไปต่อทุกคน คือทีมงานเฮานี่ส่วนหลายนี่สิเป็น นายพรานใหญ่พี่น้องเอ้ย เข็นว่าซื้อเนื้อน้อยนี่เพิ่นมีเอาได้เข็นสุเพิ่นได้แล้วส่วนหลาย สิเป็นประเภทหมูแล้วได้ หมูหรือพี่เลอเนื้อใหญ่นะบ่แท้ก็ได้ คอยก็เลย เป็น นายพราน สัตว์น้อยพอได้ มีของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ยแบ่งนาทีเดียวนะ ทางผีนี้ ด่านค่อนข้างเยอะหลายพี่น้องเอ้ย เดินทางมาจื้อเลยทุกคนอย่าหอดต้นไม้แล้วนะ นกบึมบั่มบึมบั่มอยู่ นกเป่าทั้งหมดเลย ปุ๊บ มันก็คักแล้วทุกคนอันนี้เสือ ปานกเป่าทั้งหมดทุกคน ปุ๊บปั๊มปุ๊บปั๊มอยู่ ปลาลายอะไร โอ้งาต่ำๆนิดมี ปลาลายแห้งทุกคน พวกพินยอเดียวอยู่ เดี๋ยวก็ชีเป่าลงก็จะโต ยังมีอยู่ยังมีอยู่อ๋อมีหมดนะ โอ้ทุกคนนะ นกเป้าต้นนี้นี่ เฟิกเป็นชั่วโมงก็มีเห่านะ นกกะหลายแห่งนะแต่บินอ้อแล้ว มีบินกลับมาอีกเลยนะ นกมีเห่ากะสิได้ไปหายางเลาะก่อนพี่น้องเอ้ย กระเหาะกะจอบบ่ได้ซ้ำทุกคนเลย มันมิดก่อนนะ บ่เห็นโตมันซ้ำ เดี๋ยววันนี้กะสิได้หาของอยู่ของกินเลาะหาบ่อนก่อน เดี๋ยวลุ้นหาเบิ่งว่าทางทีมงาน ทางนายพราน เพิ่นสิหมานหรือมีหมานนะ เห็นซุเพิ่นหมานนี่คือสิตัวใหญ่ทุกคนเลย ส่วนข้อยกะสิได้หาอยู่หากินเลาะ เฮาไปเซอบ่อนกะยังอีกไกลพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวลุ้นติดตามไปเบิ่งนำเดียวต่ออีกว่าสิได้ไปเลยตืบอีกหรือบ่ มาเขตนี้กะส่วนหลายกะย่างตามทางพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายังมีเรื่องแก้วนะ มีเรื่องถิ่น แถวนี้คือค่อย มีค่อยได้มาพี่น้องเอ้ย ข้อยกะได้เดินทางเข้ามาฮอดบ่อนแล้วนะ ทางทีมงานกะออกไปหมดแล้ว ไปหาจอบหมูจอบเพียเลย ส่วนนายพราน แต่ละโตผู้ไว้ อย่ามันไปนำนะ <laughs> อู้ ขนาดเลย เฮามาฮอดแล้วกะก่อนอื่นกะสิได้หานึ่งข้าวนึ่งน้ำทาทีมงานก่อน ทาทางนายพรานเพิ่น เนื่องจากสุเพิ่นไปนี่ สุเพิ่นไปเบ็ดหน้าเสื้อหมูอย่างเดียวทุกคน เบิ่งแต่ตอนสุเพิ่นไปดีกว่า เกิบนี่คือไม่ได้ถือเลย ถอดเกิบย่างนะ ต้องเงียบที่สุดนะ จั่งได้หมูนะ เห็นว่าเซอร์ไปคือข้อยนี่ โอกาสได้ก็มีน้อย เดี๋ยววันนี้กะสิได้หานึ่งข้าวก่อนทุกคนนะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำทาทางนายพราน มาช่วงยามฝนนี่มีแต่เคิงตะอยู่แถวแคมข่าพี่น้องเอ้ย เนื่องจากเคิงทรงเซอร์นี่เปะหมดแล้ว เพราะว่าฝนตกห่ำไปเมื่อคืนนี้กะ หันเจอกระพุกกระเพราพี่น้องเอ้ย ลงตักน้ำอยู่โฮยพู้นเมื่อกี้นะ ของที่หามาได้กะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่นกเป้าตัวนึงแล้วกะนกกระโตงโคกตัวนึง ส่วนโหดข้าวกะอายขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เอา ฝาติบข้าวกึดนะ แต่ก็มีข้าวเย็นพี่น้องเอ้ยคือ ทีมงานเฮา ไปก้านเมื่อคืน ได้เห็ดตาบมานะ เดี๋ยวสิเลาะตีนไว้ก่อน ทางในพานเพิ่นกะเฮามาเลยในพานใหญ่เฮา สรุปเลยมื้อนี้กะ ได้ยิงนะหมูกะ แต่ ยิงมัน ถือไม้หลายกว่านะ ก็เลยนำเบิ่งแล้วมันหมูหลายโตมีจักโตนำ กินมะกะบกบ่
กินกระปุก
มะกะบกเป๊ะก็กินเดี๋ยวนี้เนาะ มันก็ดังอยู่กินมะกะบกเป๊ะ
ดังก็ตกตกตกมันแต่มันหนึ่งมันยินนะเฮาก็
มันทันได้
ฟังอย่างว่าหม้อมันตกเบอร์ไม้มันตก ตก
ฝนก็ปานนั้นเนาะ
แล้วมันก็บกก็ล้นอีก ปูออกมา ฮึบตัว ตั้งสน้อย โยโย่ ลูกนึงละ กัดไม้น้อยๆไปแล้วไปซื้อที่เครื่องนั่น เกือบซ้ำนิ้วก้อย หาตุ๊ด
ทางในพานก็เพิ่นโซเล่เรื่องหมูอยู่
แล้วมูแล้วก็โต๊ด
ผู้ที่สองก็เข้ามาแล้วทุกคนนะแต่
แล้วโกไม้ซ้ำนี่
เพิ่นกะมีได้เพิ่นได้
ว่างไม้นะมูลลูก
เมนูเฮามื้อนี้นี่ค่อยสิแกงเห็ดตาบพี่น้อง
แต่ถ้า มีรถว่างไม้นี่ไปลูกปืน
เห็ดตาบเสือนกน้อยหนึ่งนกตัวหนึ่ง
ซื้อไม้เม็ด ลูกปืนสองลูกเท่ากันซื้อ ลูกมันตาย แต่ว่าน้ำมันเย็นเด้อน้ำจะน้ำโยสามโตหมู่เพอะน้ำหมู่ ตัวมันไปแล้วเมาไปแล้ว ออกแล้วตัวมัน
ควิดกะตำไม่เละได้
โอ้ไก่ไปเถอะไก่ ลายตั้งกัน โยไปฮอด
แกงเห็ดตาบพี่น้องเอ้ย
ไปจะบอก
เสือนกแล้วก็เห็ดน้ำฝน
ทางโอ้คือเคยบอลมันเนาะ หมนะบกมัน
อันนี้ก็เหลือจากที่เฮาแกงนะ
ติดหานี่เป็นนี่เฮาไปตามที่นี่กับปานพญาแล้ว
ก็สองโตทีมงานก็ยังอี ผู้หนึงยังมีมานะ ทางกบทองก็มาได้
ไปกับบ้านไม่ห้ามัน
ปกรณ์ ในพาน
เนี่ยไปกับบ้านไม่ย่างนั่น
อีกสามคน
เช้าล้านนะนกเบานะ
แล้วมาเมื่อแต่หาจะ
แต่ยังทีมงานอี
ไปจะได้
สองคน
เห็นไม่ห้ามัน
ทีมงานในพานเพิ่นซุมเฮากะมาหมดแล้วล่ะ
ช่วงเฮามีมานี่นะ
มาเงียบเป็นคนปุ้งพร้อมมันนี่ตั้งอยู่ นี่เฮ้ยหมูว้าโด
ได้ขึ้นมานี่
นี่ได้มันนั้นเลยก็ชื่อเนี่ยถ้าไปชื่อเคย
มาพี่น้องมากินข้าว
โตก็คือตัวนึงมันแอนตัดแล้วคือแบบห้อยกระยำมันนี่มันห่อน้ำห้อยผู้
เช้าน้ำเดียวบัดนี้
ไม่เต็งเขาเป็นยังไง
ตัวนึงแงคืนคืน
เป็นเรื่อง หมูนะ
มาได้ไปได้ไปอื้มเลย
เป็นยังไงเนาะมันหนักไหน
ได้เจอใช่ไหม
ผมมันกระบกเอง เอาเคยจงเจอได้เลยบ้านนี้ไม่จำอยู่แล้ว เวลาซ้ำแรงมาโคมมาโคม
จากที่กินข้าวอยู่พุ่นนะก็ฝนตกไหล ย้ายมามุงนี้บัดนี้ กินอยู่บนนอน ใครได้แต่กินเฮ็ดตาบขึ้นกินซีนเสียยานหมดขึ้นตึก <laughs> กับกระเหาะกะมาปิ้งสำลาไว้พี่น้องเอ้ยเพื่อไม่มีของกินตอนแรกก็สิได้เฮ็ดของอยู่ของกินดีนะ เอ้าทุกคน คือ ทีมงานก็ว่าจะไปนำหมูต่อบ่ในเรือบุแต่ฝนตกลงมาหน่อยนึงนะ เดี๋ยวถ้ารู้ติดตามในคลิปหน้า EP หน้าเลยสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายืดเยื้อมาพอสมควรนะก็สิได้ขอปิดด้วยเพียงส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันไหม